สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยโฉมหน้า ริว สิริวัฒน์เน็ตไอดอลชื่อดัง ก่อนป่วยติดเตียง ล่าสุดเสียชีวิต เปิดโฉมหน้า ริว สิริวัฒน์เน็ตไอดอลชื่อดัง ก่อนนอนติดเตียง ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำแฟนๆต่างก็ใจหายสำหรับข่าวการจากไปของริว สิริวัฒน์อดีตเน็ตไอดอลชื่อดังที่นอนป่วยติดเตียง เส้นเลือดในสมองแตก ซึ่งก่อนหน้านี้มักจะเห็นแฟนสาว คุณกิ๊กลงคลิปอัปเดตอาการ และหยอกล้อคอยดูแลอยู่ข้างเสมอ ไม่ว่าจะเช็ดตัว ป้อนข้าว ป้อนน้ำ พร้อมทั้งดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ซึ่งในช่วงนั้นก็มีโซเชียลเข้าไปชื่นชมในความรักของทั้งคู่ เป็นจำนวนมาก และเชื่อว่าคุณกิ๊กได้ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว ซึ่งต่อมาทางด้านแฟนสาวคุณกิ๊กรับผิดชอบค่าใช้จ่ายไม่ไหว จึงให้ครอบครัวของริว สิริวัฒน์มาดูแลต่อ และได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ล่าสุดคุณกิ๊กได้แจ้งข่าวการจากไปของริว สิริวัฒน์ซึ่งทำให้เหล่าบรรดาโซเชียลเข้ามาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าป๊าป๊าริวกลับไปเป็นเทวดาบนสวรรค์แล้วนะ สู่สุคตินะ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว ทุกคำสัญญาแม่จะทำมันให้ได้ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะพาไปย้อนชมโฉมหน้าริว สิริวัฒน์ก่อนต้องมานอนติดเตียง และจากไปในที่สุด อย่างไรก็ตามทีมงานสยามนิวขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ